five Minute Podcast Improve Every Minute Brought to you by
ศรีจันทร์แป้งม่วง Gen ทู คุมมันนาน สิบสอง ชั่วโมง ปกป้องผิวจาก พี เอ็ม สองจุดห้า อัปเกรดเพื่อผู้หญิงทุกลุค
สวัสดีครับ นี่คือ five minutes podcast นะครับ คุณอยู่กับรวิศ หาญอุตสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยว่าเราเนี่ยมีอิทธิพลต่อคนอื่นมากขนาดไหน แล้วการประเมินอิทธิพลของเรากับคนอื่นเนี่ยมันถูกต้องแม่นยำขนาดไหน นะครับ จริงๆเนี่ยเราก็คงพอรู้แหละว่าเพื่อนเรากับเราเนี่ยเวลามีใครชอบอะไรสักอย่างหนึ่งเช่นเพลงอะไรเงี้ยนะครับหนังอะไรเงี้ย มันก็มีแนวโน้มที่ความรู้สึกต่อเพลงต่อหนังพวกนั้นเนี่ย จะไปในทิศทางเดียวกัน นะฮะ แต่ว่าผลการประเมินคุณลักษณะที่อาจจะมองไม่เห็นง่ายๆคืออย่างหนังอย่างเพลงนี่มันชัดใช่ไหมฮะเช่นค่านิยมเนี่ยอันเนี้ย จะเริ่มยากละ เราเนี่ยมักไม่ค่อยรู้ถึงอิทธิพลที่เรามีต่อมุมมองชีวิตหรือค่านิยมของเพื่อนเราหรือคนรอบๆตัวเราสักเท่าไหร่นะ นะฮะ แม้เรามองว่าพลังอิทธิพลที่เพื่อนมีต่อมุมมองชีวิตหรือค่านิยมของเรานั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เรารับรู้ได้ถึงการเปลี่ยนแปลงต่างๆในตัวเราที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของเพื่อน ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลง ที่เป็นเรื่องส่วนตัวขนาดไหนก็ตาม แต่เมื่อเราเข้าไปดูตัวตนภายในของเพื่อนไม่ได้เนี่ยนะครับ เราจึงไม่อาจรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเพื่อนที่เกิดขึ้นจากอิทธิพลของเราได้เลยนะครับ ทำให้บางทีเนี่ย เราละเลย นะว่าจริงๆเนี่ยเรามีอิทธิพลต่อเพื่อนหรือคนรอบตัวเรามากแค่ไหนก็ตาม บางทีมันมีคำพูดนะบอกว่าคำพูดหนึ่งคำของเธอเป็นพลังชีวิตให้ฉันเนี่ยนะครับ แต่มันไม่ค่อยมีคำพูดว่าคำพูดหนึ่งคำของฉันเป็นพลังชีวิตให้เธอ ไม่ใช่เพราะว่าเราถ่อมตัวนะ แต่เป็นเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าอิทธิพลของเราเนี่ยกับคนอื่นเป็นยังไง นะครับ เคสในหนังสือเล่มนี้พูดถึงเรื่องของ เอ่อตอนที่เมอร์สระบาดที่เกาหลีนะฮะหลายท่านอาจจะพอจำได้ ตอนนั้นปี สองพันสิบห้า นะครับเกาหลีเนี่ยก็เกาหลีใต้เนาะก็คนก็ค่อนข้างจะหวาดกลัวกับเรื่องเมอร์สทีเดียวนะครับ เอ่อมีผู้ติดเชื้อเนี่ย สามสิบแปด คนจาก หนึ่งร้อยแปดสิบหก คนเนี่ยเสียชีวิตนะฮะเป็นอัตราการเสียชีวิตที่สูงที่สุดในโลกเลยนะครับ แล้วก็สถานการณ์ของเมอร์สก็จบสิ้นลงอย่างเป็นทางการหลังจากมีผู้ติดเชื้อไป สองร้อยสิบสี่ วันนะฮะผ่านไป สองร้อยสิบสี่ วัน ในช่วงเวลานั้นเนี่ยสังคมเกาหลีใต้ต้องเผชิญกับความหวาดกลัวและความกังวลใจรุนแรงนะฮะเป็นระยะเวลาประมาณ ห้า เดือน ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ย ก็เกิดเหตุการณ์เห็นแก่ตัวซ้ำๆนั่นก็คือเหตุการณ์ที่คนที่ได้รับคำสั่งให้กักตัวออกจากบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาตนะโดยอ้างเหตุผลว่าเบื่อไม่สามารถผิดนัดได้หรือต้องไปพบกับครอบครัว กรณีนี้ไม่เพียงทำให้เจ้าหน้าที่สาธารณสุขและตำรวจต้องลำบาก ยังทำให้เกิดเสียงต่อว่าและตำหนิอย่างรุนแรงจากผู้ที่ได้พบเจอคนเหล่านั้น เพราะเหตุใดคนเหล่านี้จึงฝ่าฝืนคำสั่งกักตัวเองนะฮะ คนที่ไม่มีอาการรุนแรงแต่ได้รับคำสั่งให้กักตัวอาจจะรู้สึกว่าไม่ยุติธรรม หรือส่วนหนึ่งอาจไม่รู้กฎการกักตัวเอง บางทีอาจเป็นเพราะคนเหล่านั้นประเมินความเป็นไปได้ที่ตัวเองจะนำเชื้อโรคไปติดคนอื่นต่ำเกินไป อาจจะคิดว่าตัวเอง สุขภาพอนามัยดีกว่าคนอื่นแข็งแรงกว่าคนอื่น เรียกได้ว่าคนคนนี้เนี่ยประเมินพลังอิทธิพลของตัวเองที่มีต่อคนอื่นนั้นน้อยเกินไป นะฮะ แต่ในอีกมุมนึงเนี่ยทีมวิจัยเขาก็สนใจเรื่องของแมสหรือว่าพฤติกรรมการใส่หน้ากากอนามัยนะซึ่งป้องกันโรคเมอร์สได้ง่ายที่สุดนะ ซึ่งอันนี้ก็คล้ายกับเรื่องโควิดเหมือนกันนะผมว่าเหตุผลที่ใส่หน้ากากอนามัยมีสองประการ หนึ่ง ป้องกันตัวเองจากคนอื่น สอง ป้องกันคนอื่นจากตัวเองนะฮะมันมีอยู่สองอย่างนั่นแหละนะครับเราใส่เพื่อป้องกันตัวเองจากคนอื่นหรือป้องกันคนอื่นจากตัวเอง แต่ถ้าคนเราคิดว่าคนอื่นเอาเชื้อโรคมาติดเราได้มากกว่าการที่เราจะเอาโรคไปติดคนอื่นเนี่ยนะคนเราก็จะใส่หน้ากากอนามัยในเหตุผลแรกมากกว่าเหตุผลที่สองก็คือป้องกันตัวเองจากคนอื่น กล่าวคือมันเป็นเครื่องมือป้องกันตัว นะครับมันเป็นเครื่องมือป้องกันตัว ก่อนที่การระบาดของเมอร์สจะจบลงเป็นทางการเนี่ย นักทีมวิจัยเขาก็ไปถามคนทั่วๆไปว่าใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันโรคเมอร์สหรือไม่ถ้าใช้เป็นเพราะอะไร ผลออกมาว่าคนเราใช้หน้ากากอนามัยเพื่อป้องกันตัวเองจากคนอื่น มากกว่าที่จะใช้ปกป้องคนอื่นจากตัวเองตามที่เขาคาดการไว้เลยนะครับหน้ากากอนามัยเป็นอุปกรณ์เพื่อปกป้องตัวเองจากผู้อื่นไม่ใช่อุปกรณ์เพื่อปกป้องคนอื่นจากตัวเอง เท่ากับว่าแนวโน้มที่เราจะประเมินพลังอิทธิพลของตัวเองต่ำเกินไป จากความคิดเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการระบาดของโรคด้วย นะฮะ กระบวนการนี้นี่เองเนี่ยทำให้เราสามารถที่จะจำลองวิธีคิดของมนุษย์ได้เหมือนกันว่า เรามีอิทธิพลกับคนที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยเยอะมาก นะฮะแต่ว่าเนื่องจากว่าเราไม่มีมาตรวัดนะเราก็เลยอาจจะไม่สามารถชี้ชัดลงไปได้นะครับดังนั้น เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ต้องระวังนะครับขอบคุณที่ติดตาม five minutes นะครับสวัสดีครับ
five Minute Podcast Improve Every Minute Presented by
ศรีจันทร์แป้งม่วงเจนทู